ฮะ บ่มีเลยเหรอ น้ำ
มันดันอยู่ มันดันอยู่ น้ำขึ้นมา
โอ้
มันตันท่อบ่
ท่อตันว่ะ
ท่อตันดินี่
อากาศจะท่อตัน น้ำมันลอยกันทั้งหมดเลยมันน่ะ
เออ มันสิล้นทางนี้วะ
ปล่อยให้ล้นลงมาทางเลย เออ มันขึ้นมานี่ก็ดีก็ได้ เอาเลย
ทางใดก็ได้วะ ท่อตันนี่นี่
ท่อตัน ท่อ
โอ้ย เฉพาะซัมเมอร์มานี่เหรอแม่
เออ ขี้ตม ได้ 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 หัวของอ่ะนั่นน่ะ เอาเบิ่งเอาเด้อครับ ล้างบ่อขี้ตม จะได้กับล่มเบิดจะหน่อยอ่ะ
ตัน ตัน
เออ เบิดแล้ว ล่มเบิดแล้ว ล่มเบิดแล้ว เอาเจิงจังไว้จะเข้า เดี๋ยวนี้มาเป็นบาทอะนะ นี่นะ
ครับ ลม